พ่อกับแม่ของเขาอยู่รวมกันนั่นเหรอ
อยู่รวมกัน
รวมกัน
อืม
กูจะไปกูก็เดินไม่ได้เนี่ย
อืมเขาบอกมันยังไม่ต้องไป
เออ
เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวเขามารับเอง
เออ
เออเขาบอกตอนนี้ยังไม่ได้ยังไปไม่ได้ อืม ถึงเวลาเดี๋ยวเจอกันเอง อืมไม่ต้องกังวล อืม
กี่โมงกี่ทุ่มกันแล้ว
สามทุ่มแล้ว
สามทุ่มเหรอเนี่ย
ใช่
ยังไงเจ้าเหรอ
อย่างนั้นนะสิ
โอ้โหกูนึกว่ายังวันอยู่
ถึงวันนั้นแล้วสามทุ่มแล้วเนี่ย
โอ้โห
ยังไม่หลับไม่นอนเนี่ย ฉันก็ง่วงนอนแล้วเนี่ย
เออ นอนมาเถอะ
นอนสิ มันสามทุ่มแล้วนะยาย ฉันง่วงง่วงอยากจะนอนแล้วเนี่ย ยายง่วงยังแล้ว
อะไรอะไรก็ว่าแม่มึงไปอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่บ้าน
อยู่บ้านมันเหรอ
เออ
มันไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรสบายดีมากเลย
เออ
เออ
มึงเหรอ
ฮะ
อีเออยู่กับแม่มึง
ใช่ เดี๋ยวฉันจะบอกให้มันรับยายไปอยู่ด้วยแล้วเนี่ย
เหรอ
จะบอกให้มันมารับยายไปอยู่ด้วย
บอกอีเอเหรอ
เออ บอกมารับยายไปอยู่ด้วยเถอะ
มันจะมาได้เหรอ
ได้ จะไปป่ะเรา
เออ
ฮะไปอยู่กับเอ๋มั่งก็ดี ไปไหม ฮะ
ฮะ
ไปไหม
อีเอเหรอ
เออ จะไปอยู่กับมันไหม
จะไปเหรอ
ยายจะไปไหมเล่า
แล้วไปแล้วใครจะอยู่นี่ก็
ฉันอยู่เองฉันเฝ้าบ้าน
ไปอยู่อีเอมก็ไกลไอ้พวกนี้ก็ไม่เห็นอีกอะ
ไม่เป็นไรอะมาอยู่กับเอ๋ฉันเฝ้าบ้าน เนาะ
อยู่นี่นะ
ฉันจะส่งไป
อยู่กับมึงนี่นะไม่ไปอะ
มาอยู่กับเอ๋มั่งเจ้
ไปหลายทอดหลายเทปอยู่ไปเลยอยู่นี่อยู่กับมึงนี่นะ
อืมไปอยู่นู่นมั่งก็ได้
เดี๋ยวมันวันมันนั่นมันมาหาเอง
มาหาเองอืม